ฝนตกลงมาแต่เช้านะครับ แถว Lad Phrao นะครับ การจราจรไม่ได้ติดขัดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ฝนตก คนไปทำงานก็ต้องใส่เสื้อฝนนะครับ อนาคตนะครับถ้ารถไฟฟ้าสายนี้สร้างแล้วเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางด้วยความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แม้ในวันฝนตกนะครับ ไป บางครั้งเราต้องเลือกนะครับ ระหว่างรถเมล์สีฟ้านะครับ กับสีแดง สีฟ้า 10 บาทนะครับ สีแดง 8 บาท เราจะไปคันไหนดีครับ